บ้านค่อยไม่มีเน็ตนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เน็ตก็ได้เนาะ จักเสียงอีหยัง ทำไมมันบอกว่าไม่มีเน็ต ค่อยก็งง อันนี้เอาแค่5 นาทีพอ ใส่ไปแล้วนะนี่ ทำไมมันโหลดไม่ได้ แต่ว่าเครื่องนี้มีเน็ต คืออีกเครื่องนึงไม่มีเน็ต มาทำไฮไลท์ลงก่อนพี่น้อง ก่อนที่จะเข้างาน เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่บ้านพรุ่งนี้เขาจะมาทำ เขาจะมาติดเน็ตให้ เขาจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น นี่พี่น้อง มาใช้เน็ตที่ แมคโดนัลล์ จอดตรงข้ามกับแมคโดนัลล์ แต่ว่าสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกแค่100 เมตรก็ถึงที่ทำงาน วันนี้ออกมาเร็ว มาใช้อินเทอร์เน็ต ชีวิตช่วงนี้อนาถามาก หลายเรื่องหลายราว เอามาให้หมด เข้ามาให้หมด ถาโถมมันเข้ามา สิ่งที่ไม่ดี ให้มันหมดปีนี้ ก่อนที่จะสิ้นปีนี้เข้ามาให้หมดพี่น้องคะ นี่แหละเนาะ ชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลงเนาะพี่น้อง เวลาขึ้นก็อย่าหลงระเริงจนเกินไป เวลาล้มก็รีบลุกขึ้นมา ไม่ได้บอกใครนะ บอกตัวเองนี่แหละ เพื่อนๆเอ๋ย บอกตัวเองนี่แหละ ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างทุกวันนี้ จนตั้งตัวไม่ติด เข้ามาแบบพร้อมๆกันให้หมดไปเลย นี่คอยพยายามแบบว่าอีกเครื่องหนึ่งไม่เน็ตไม่เน็ตแรงไม่ถึงอีกเครื่องหนึ่งแต่เครื่องนี้ใช้เน็ตได้ แต่เครื่องหนึ่งเน็ตใช้ไม่ได้ พยายามต่อ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรี มาแค่ทำไฮไลท์ลงแค่นั้นนะคะ เพื่อนพอดีเดี๋ยวจะแชร์ เดี๋ยวจะใช้เครื่องนึงแชร์เน็ตมาเครื่องนี้เพราะว่าข้อมูลส่วนมากจะอยู่ในเครื่องเก่าเนาะพี่น้องลงนู่นนี่นั่น โอ้ยมาถึงก็ขอให้ได้บ่น วันนี้อากาศหนาวมากเห็นว่าอยู่ในรถแม่สมศรี2 องศาและจะหนาวลงมาอีกนะคะ อาทิตย์นี้ก็จะหนาวลงมาอีกแต่ท้องฟ้ายังเปิดถึงเปิดไปก็เท่านั้นแหละพี่น้อง บางคันเขาขับผ่านเห็นน้ำแข็งเกาะติดที่หน้ารถนะ เมื่อเช้าตอนที่จะออกตัวน้ำแข็งก็เกาะติดหน้ารถแม่สมศรีเนาะวอร์มรถ5 นาที เปิดเครื่องปัดน้ำฝนให้น้ำแข็งมันละลายออกจากหน้าต่าง นี่แหละชีวิตหน้าหนาว ก็สู้กันไป ทนกันไปค่ะพี่น้องค่ะ ในเมื่อเรามาอยู่แล้วทำยังไงได้ เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตามนี่แหละชีวิตช่วงนี้ก็จะมีอะไรให้แบบว่าให้ตื่นเต้นตลอด หน้าตาก็อาจจะดูไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้แบบตื่นเร็วมาก นอนดึกคือมีหลายเรื่องหลายราวเข้ามากระทบจิตใจเรา นอนดึกแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับตื่นมาตี 5ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่า ตื่นมาทำไมเช้าขนาดนั้นเข้างาน3 โมง ตื่นมาก็มาดูข่าวมาดูทีวี กินกาแฟทำกับข้าวไว้ให้ลูก ตื่นมาก็นอนไม่หลับก็เลยตื่นมาเลยนะคะ